และคลิปที่ทุกคนกำลังจะได้รับชมต่อไปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปจากการอัดแยกและคลิปจากไฮไลท์ของ stream สดย้อนหลังนั่นเองนะครับใครที่อยากรับชมคอนเทนต์ใหม่ๆแบบสดๆก่อนใครนะครับก็อย่าลืมแวะเข้ามาหากันได้นะครับไม่ว่าจะเป็น twitch.tv/znebtv นะครับหรือว่าเป็นในช่อง YouTube ของผมนั่นเองนะครับผม live stream 2ที่ทุกวันนะครับอย่าลืมแวะเข้ามาทักทายกันนะครับผม สุดๆจริงๆที่สุดเลยเว้ยแก เดี๋ยวได้แป๊บนึงนะเดี๋ยวอ่านแชทให้นะครับ หูตาแตกตั้งแต่ในกระดาษหูมาหูตาแตกในโลกจริงเออจริง ตอนเราอ่านในหนังสือการ์ตูนแม่งแบบเชี่ย อะไรวะ พอแบบว่าเป็นของพอเห็นจริงๆแม่งแบบว่า ยิ่งกว่าเดิมอีกอะ เว้ย แล้วเอาหน้าโผล่มาทำไมกูตกใจอะไรอีกเว้ย นอกจากงานปั้นงานลงสีก็สวย ไม่แน่ใจว่าแบบนี้เพ้นเขาพ่นสีเลยครับพ่นสีเลย เขาใช้พ่นสีเอาเลยครับ อันนี้ยังไม่เท่าไหร่นะมันมีงานที่มันยิ่งกว่านี้อีกนะเป็นงานซิลิโคนอะ คือมันจะเป็นแบบ จับไปแล้วแบบว่ามัน เหมือนจับเนื้อคนอะ มียิ่งกว่านี้อีกครับคุณเฟิร์นแต่ว่าอันนั้นไม่ไหวแล้วอันนั้นแพงเกินอันนั้นแบบ อันนั้นแม่งแพงอะมันก็ซื้อได้แหละแต่ซื้อได้ไม่เยอะ มันดูแลรักษายากด้วยก็เลยแบบไม่เอาดีกว่า เขาเป็นพ่นสีเลย เขาพ่นสีเลยคืองานพวกนี้ทำมือทุกตัว เข้าใจไหมทำมือทุกตัวพ่นสีแบบทำมืออ่ะ เป็นงานแบบเหมือนงานศิลปะงานอาร์ตอ่ะ มันก็เลยแพง ไม่กิน ไม่น่าได้ว่ะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย มันอยู่ตรงนี้อะเดี๋ยวคืนกินอะ ช่วยวิ่งไปช่วยซะ ไอ้เหี้ยมันวิ่งมาพับไม้โถ่เอ้ยผมนึกว่าจะโดดหน้าต่างกลับ มาดูโทเทมก่อน นับถือคนใจคนทำ จริงใช่ไม่แต่ว่างานพวกนี้มันต้องซื้อลิขสิทธิ์นะมันจะมีงานแบบเนี้ยมันจะมีแบบถูกลิขสิทธิ์แล้วก็ผิดลิขสิทธิ์ด้วยแบบ ได้ลายเส้นกับไม่ได้ลายเส้นอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างไอตัวข้างหลังเนี่ยเป็นได้ลายเส้นแบบอาจารย์อะ ไอคือเขาไอตัวแรกๆที่เขาทำอะอาจารย์เขาร่วมทำด้วยนะ ตั้งแต่ก่อนคือคนเขียนเขาตายไปแล้วใช่ไหมล่ะ Berserk อะอาจารย์เขาร่วมทำด้วยตั้งแต่แบบตั้งแต่แรกๆเลยอะ เออ ทำอะไรอะ นกบินแถวนี้ครับ นกบินแถวนี้หมายความว่า เฮ้ยมี Whisper นี่เดี๋ยว Whisper เช็ค อ้าว เย็ดเคโมลีกลางอากาศ โทษซื้อมันเลยราคาพุ่งจริงๆก็ตอนนี้ในไทยไม่ว่าจะตัวเฮียอะไรราคาตกหมดนะ ตกหมด สวัสดีครับชอน พอแล้วซื้อแค่เรื่องที่ชอบพอแล้วจริงๆไม่ไหวอ่ะ เฮ้ย ไปโอเคหรือเปล่า ถ้าได้ใช้กลืนกินถึงจะโอเคมีเกิดอะไรที่เสริมวิ่ง killer สายเดินดินบ้าง perk อะครับ เสริมวิ่ง killer สายเดินดิน perk ของ ชักกี้ก็ได้ครับ มันจะวิ่งไวขึ้นตอนอยู่ใกล้เครื่องเสร็จ โอ้โหไอ้เหี้ยโทเทมกูไม่ได้ใช้ได้เหี้ยได้ใช้ก็โกงแล้ว โอ้ยมี perk วิ่งไว ตีแล้ววิ่งไวของเอเลี่ยนตีแล้ววิ่งไวของเอเลี่ยนมันถ้าเกิดใช้แล้วมันจะ เก็บบัตรลัดไม่ได้นะต้องบอกก่อน ต้องเข้าใจจุดนี้ก่อนว่าใช้แล้วเก็บบัตรลัดไม่ได้ตัวนี้ตีทีเดียวลงนะครับ ถ้าได้ตีนะ เอ้าโหเฮีย perk หมดก่อน อย่าฝืนอย่าฝืนเพื่อนไอเอสอย่าฝืน ลูกน้องกูมาอย่าฝืนโดนลูกน้องกูหมด หมัดยาวจัด ถ้าอยากใช้กลืนกินต้องไม่ตีอ่ะถ้าเกิดตีตอนนี้มันจะรู้ โอ้โหไอ้ซันมึงก็ เอาสุดทุกทาง ตีได้เหี้ยไม่สนใจหรอก ทีเดียวล้ม ไงล่ะอ้าวเหี้ยมัน ปล่อยตายเลยวะ โอ้ยเหี้ยมันปั่นแบบ ยับสัตว์หมา ปั่นเร็วมันนี่ perk ถ่วงไงครับ โอ้โหปั่นต่อด้วยไอ้เหี้ยมึงสุดยอดเลยว่ะเพื่อน ใช้ได้เนี่ยของจริง โอ้เฮียโทเทมไฟอยู่ตรงนี้ เราจะได้ใช้ยังไงวะเนี่ย ไปแขวนตรงนู้นนะ เอาล่ะถึงเวลาโชว์พลัง One Punch Man ไซตามะแล้วนะจ๊ะน้องๆรอบนี้จะไม่ใช้ skill นะครับเราจะเปิดเผยไปเลย ช่วย ช่วย perk ทวันยังจำเป็นอยู่ไหมจริงๆใส่ไปก็ได้นะกับตัวเดินอะบางทีผมเล่นหมูผมก็ใส่ไม่รู้จะใส่ perk ถ่วงไปทำไมแม่งปั่นเสร็จอยู่ดีก็ใส่ perk ท้ายเกมไปเลย วันนั้นผมเล่นเจอหมูถอดหมวกไม่ได้เลยครับระเบิดตุ้มมา หมวกมันก็โหดเอ้ย มึงว่าถ้าชีวิตถ้าเกิดโดนเนเมซิสเหยียบหน้าจริงๆจะเป็นยังไงวะ <laughs> โอ้